เข้าใจแล้วครับผมมาจากแปลงสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยทั้งหมด ความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีเร็วๆ และ intro ของช่อง GearHub โดยไม่ใช้หัวข้อ ขีดขีดขีด คุณเคยจินตนาการไหมว่าการปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิตท่ามกลางสมรภูมิที่อันตรายสุดขีด ซึ่งทุกวินาทีอาจเป็นความแตกต่างระหว่างชีวิตกับความตายจะเป็นอย่างไร ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดฉากยุคใหม่ขององค์การฝึกปฏิบัติการ โดยมีดาวเด่นคือเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยรุ่นใหม่ล่าสุด HH หกสิบ W Jolly Green II ของฝูงบินกู้ภัยที่ ห้าสิบหก ในการฝึกครั้งแรกของซีรีส์ Jolly Vihar การผสมผสานระหว่างอำนาจการบินเทคโนโลยีล้ำยุคและการฝึกในสถานการณ์เสมือนจริง ได้กำลังเปลี่ยนความหมายขององค์การกู้ภัยในเขตการรบอย่างแท้จริง อยู่กับผมจนจบแล้วคุณจะได้รู้ว่าไม่เพียงแต่การฝึกนี้จะปฏิวัติการปฏิบัติการกู้ภัยอย่างไร แต่ยังรวมถึงราคาที่น่าทึ่งของอากาศยานรุ่นนี้ด้วย ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณเจาะลึกโลกแห่งเทคโนโลยีทางทหาร อากาศยานและยานเกราะที่กำลังหล่อหลอมอนาคตของสงครามและการป้องกันประเทศ ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักนวัตกรรมและพลังทำลายล้างที่อยู่เบื้องหลังสุดยอดยุทโธปกรณ์ การฝึก Jolly Vihar ถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบสมรรถนะของ HH หกสิบ W Jolly Green II ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและใกล้เคียงของจริงมากที่สุด ฝูงบินกู้ภัยที่ ห้าสิบหก ซึ่งประจำการที่ อาร์ เอ เอฟ Lakenheath ประเทศอังกฤษเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติภารกิจกู้ภัยการรบ และการได้ใช้งาน HH หกสิบ W ก็ยกระดับศักยภาพขึ้นอย่างชัดเจน ในการฝึกได้มีการจำลองสถานการณ์กู้ภัยในเขตข้าศึก การลำเลียงกำลังพลอย่างรวดเร็ว การอพยพผู้บาดเจ็บท่ามกลางการยิงตอบโต้ และการบินผ่านพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ HH หกสิบ W Jolly Green II ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดาแต่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ทีมกู้ภัยสามารถเข้าและออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างปลอดภัย มันมาพร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย เกราะเสริมป้องกันและถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ที่ทำให้มีระยะปฏิบัติการไกลขึ้น รวมถึงระบบห้องนักบินดิจิทัลที่ช่วยให้นักบินรับรู้สถานการณ์รอบด้านได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรบที่เสี่ยงสูง หนึ่งในไฮไลท์ขององค์การฝึกคือการบูรณาการระหว่าง HH หกสิบ W กับกำลังทางอากาศและภาคพื้นอื่นๆ เครื่องบินขับไล่และโดรนคอยสนับสนุนการข่าวและการคุ้มกัน ในขณะที่ HH หกสิบ W มุ่งเน้นไปที่ภารกิจหลักในการพาผู้บาดเจ็บหรือกำลังพลที่ติดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงออกมา ความร่วมมือแบบหลายมิติในลักษณะนี้คือสิ่งที่ทำให้การฝึกมีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะช่วยเตรียมพร้อมกำลังพลให้รับมือกับสงครามยุคใหม่ HH หกสิบ W ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบินท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้าย ไม่ว่าจะเป็นพายุจำลองหมอกหนาทึบหรือภารกิจกลางคืนที่มองเห็นได้จำกัด เครื่องก็ยังทำงานได้เต็มที่ด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรดและเรดาร์ที่ล้ำหน้า สำหรับนักบินและลูกเรือแล้วการฝึกในสภาพที่โหดร้ายเช่นนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและประสิทธิภาพเมื่อปฏิบัติภารกิจจริง แต่เมื่อพูดถึงสมรรถนะแล้วก็ต้องพูดถึงราคาเช่นกัน H H หกสิบ W Jolly Green ไอ ไอ มีราคาประมาณ 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำซึ่งราคานี้รวมถึงโครงสร้างที่ทนทาน ระบบสื่อสารเข้ารหัสเกราะป้องกันเซ็นเซอร์ และการเชื่อมต่อกับระบบทางทหารอื่นๆ แม้จะดูแพงมหาศาลแต่สำหรับการปกป้องชีวิตและการรับประกันว่ากำลังพลจะไม่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง มันถือว่าคุ้มค่า ผลลัพธ์ขององค์การฝึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาทักษะ แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพอากาศที่ใช้ H H หกสิบ W ว่าพวกเขาพร้อมจะปฏิบัติภารกิจที่ไหนก็ได้บนโลก แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับฝูงบินกู้ภัยที่ ห้าสิบหก แล้วนี่คือการยืนยันชัดเจนในคำมั่นสัญญาว่า จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เมื่อภัยคุกคามทั่วโลกมีความซับซ้อนมากขึ้น ความจำเป็นของภารกิจกู้ภัยที่รวดเร็วและเชื่อถือได้ก็เพิ่มขึ้น H H หกสิบ W Jolly Green ไอ ไอ จึงกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญของการบินทางทหารยุคใหม่ และการฝึก Jolly Vihar ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่จะยกระดับไปเรื่อยๆด้วยความสมจริงเทคโนโลยีและความร่วมมือรอบด้าน ท้ายที่สุด Jolly Green ไอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวังและพลัง ที่สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของทหารที่ตกอยู่ในอันตราย ราคาของมันอาจดูสูงลิ่วแต่เมื่อเทียบกับชีวิตที่ได้รับการช่วยเหลือแล้ว มูลค่านั้นแทบจะประเมินค่าไม่ได้เลย นี่คือ GearHub และเราจะยังคงพาคุณติดตามนวัตกรรมที่เปลี่ยนสนามรบและนิยามอนาคตขององค์การป้องกันประเทศ หากคุณชอบเรื่องราวของ H H หกสิบ W และการฝึก Jolly Vihar ครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำห้าชื่อ clickbait คำบรรยายและแฮชแท็กในภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ เข้าใจแล้วครับผมมาจากแปลงสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยทั้งหมด ความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีเร็วๆ และ intro ของช่อง GearHub โดยไม่ใช้หัวข้อ ขีดขีดขีด คุณเคยจินตนาการไหมว่าการปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิตท่ามกลางสมรภูมิที่อันตรายสุดขีด ซึ่งทุกวินาทีอาจเป็นความแตกต่างระหว่างชีวิตกับความตายจะเป็นอย่างไร ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดฉากยุคใหม่ขององค์การฝึกปฏิบัติการ โดยมีดาวเด่นคือเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยรุ่นใหม่ล่าสุด H H หกสิบ W Jolly Green ไอ ไอ ของฝูงบินกู้ภัยที่ ห้าสิบหก ในการฝึกครั้งแรกของซีรีส์ Jolly Vihar การผสมผสานระหว่างอำนาจการบินเทคโนโลยีล้ำยุคและการฝึกในสถานการณ์เสมือนจริง ได้กำลังเปลี่ยนความหมายขององค์การกู้ภัยในเขตการรบอย่างแท้จริง อยู่กับผมจนจบแล้วคุณจะได้รู้ว่าไม่เพียงแต่การฝึกนี้จะปฏิวัติการปฏิบัติการกู้ภัยอย่างไร แต่ยังรวมถึงราคาที่น่าทึ่งของอากาศยานรุ่นนี้ด้วย ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณเจาะลึกโลกแห่งเทคโนโลยีทางทหาร อากาศยานและยานเกราะที่กำลังหล่อหลอมอนาคตของสงครามและการป้องกันประเทศ ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักนวัตกรรมและพลังทำลายล้างที่อยู่เบื้องหลังสุดยอดยุทโธปกรณ์ การฝึก Jolly Vihar ถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบสมรรถนะของ H H หกสิบ W Jolly Green ไอ ไอ ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและใกล้เคียงของจริงมากที่สุด ฝูงบินกู้ภัยที่ ห้าสิบหก ซึ่งประจำการที่ อาร์ เอ เอฟ Lakenheath ประเทศอังกฤษเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติภารกิจกู้ภัยการรบ และการได้ใช้งาน H H หกสิบ